ค่าส่งรวมไปด้วย เออ เพราะมันจะหักกับผมอีกทีนึง ขายได้ อุ้ยเพิ่งได้เพิ่งได้ไม่กี่บ้านเอง เพิ่งได้ไม่กี่บ้านเองไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไลฟ์ขายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราไลฟ์ขายไปเรื่อยๆอ่าสนใจกดตะกร้าได้เลยนะคะ มีหลายตะกร้านะครับ มีแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับ กดได้เลยนะ
ไอ้มดมันมาจากไหนวะ
เออ อะไรนะ นี่ไงก็เรากินหกนู่นนี่นั่น
อืมมันขึ้นเต็มตัวเลย
เหรอ ที่ร้านใช้เยอะมากเลย ขอชิมหนึ่งกิโลกรัมดูก่อนค่ะ เออ แต่ถ้าอยากสั่งเยอะอะบอกผมได้นะ ถ้าผมมาหลังบ้านได้เลย พี่เอาข้าวหอมสุรินทร์ไปแลกข้าวบุรีรัมย์ได้ไหม อันนี้ก็บุรีสุรินทร์นั่นแหละครับ สุรินทร์บุรีรัมย์เหมือนกันนี่แหละครับ
พันเดียว
ข้าวหอมมะลิ เออ อ่ะกดได้เลยนะครับพี่นี่ ข้าวหอมมะลิแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ชิมเขมรเหมือนกันไหม
อะไรนะ อะไรนะ ไม่โอ้ละไก่ สวัสดี สี่ร้อยเก้าสิบสาม คนด้วยนะครับ เยอะมาก กดตะกร้าได้นะพี่ กดถุงเล็กถุงใหญ่ไปลองทานได้เลยนะครับ แซ่บด้วยนี่ ซื้อไปแบบกินกับปลาอินทรีอ่ะเออ
อ่ะยายยายเขมรเต็กมา
สักพัก
จะงาน
แซ่บ อุ้ยมาอีกแล้วหนึ่ง จริงเหรอ ทำไมมันออเดอร์มันไม่ขึ้นวะ ทำไมมันขึ้นมาแต่ออเดอร์มันไม่ขึ้นวะเนี่ย อ่า อันยองกำลังดูสินค้าหมายเลขสองนะครับพี่อันยอง อันยองแปลว่าสวัสดี
ยอ
ใช่ เมื่อวานยายปริมมาก เดี๋ยววันหนึ่งจะให้ยายมานั่งไลฟ์สดเนาะ ให้นั่งไลฟ์สดนี่นะคะ กดตะกร้าเลย ให้ยายนั่งไลฟ์สดเลย
อย่า
อะไรนะ
อย่าอย่า
อะไรนะ
โดนยายวีนเลย
โดนยายวีนเหรอ ยายแกวีนไหม
ไม่วิ่ง
คุณเล่น
ข้าวหอมมะลิแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ นี่ แบบนี้เลย หอมมะลิแท้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ถุงเล็กนะครับ มีถุงเล็กกับถุงใหญ่นะครับห้ากิโลถุงใหญ่นะครับ คุ้ม ที่ซื้อห้ากิโลไปคุ้มเลย บอกเลยว่าข้าวเม็ดแบบเรียงตัวกันสวยมาก พี่ลองเปิดใจสั่งไปทานดู ลองเปิดใจสั่งไปทานดูพี่นี่
เรียงตัวเหมือนทหารเดินแถวเลยอะ
ฮะ
เรียงเหมือนแบบทหารเดินแถวเลยอะ
ใช่เรียงแบบดีเลยอ่ะ สวัสดีจ้าประกรณ์ไม่มีปลายทางค่ะ ไม่มีปลายทาง ถ้าผมเปิดปลายทางอ่ะ เละแน่นอน เพิ่งขายที่ขายได้สี่ ยอดการเพิ่มลงรถเข็น เจ็ด รายการที่ขายได้เจ็ด โอ้ยขึ้นฮอตแล้วขึ้นฮอตสี่สิบหกแล้วทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับห้ากิโลนะครับจริงๆผมขายแค่สองเก้าเก้าแต่ว่ามันบวกค่าส่ง มันต้องบวกค่าส่งครับผมก็เลยต้องราคาเนี้ยมันก็เลยขึ้นราคาเนี้ยมันมีโค้ดส่วนลดไหมครับหรือว่าได้ส่งฟรี ผมบวกค่าส่งไปแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ พี่นัตตี้กำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่ง <laughs> นี่นะครับกดตะกร้าได้เลยนะอันนี้ถุงเล็กนะครับอันนี้ถุงเล็ก
อ่ะลืมลืมแค่สั้น
ซื้อถุงใหญ่ไปเลยคุ้มมาก คุ้มเลยคุ้มเลย
คุ้มเกินคุ้ม
อืมคุ้มจริงๆ
ๆคุ้มจริงๆต้องเป็นกระสอบเลยจ้ะ เป็นกระสอบไปเลย
อุ้ยมาอีกแล้วหนึ่งบ้านนะครับมาอีกแล้วหนึ่งบ้านโอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อ้อมมันมี
อุ้ย เก่งจริงๆใช่
พอแล้ว
เราจะขายจนกว่าจะได้ห้าสิบบ้านนะครับไม่งั้นเราจะไม่ลงไลน์นะครับเป้าหมายของเราวันนี้คือห้าสิบบ้านนะครับ เออ เม้นได้นะครับคุยกันได้คุยกันได้ โอ้ มาซื้อข้าวสารนี้
อยู่กับยายแอนนี่เต็มเต็มเลย
<laughs> นี่เห็นไหมลูกค้ามาซื้อข้าวสารถึงที่เลยนะครับเออ
แอนไม่มีใครลง ลงเอง
ไม่เสียค่าส่งมาซื้อข้าวสารถึงที่เลย
อยู่กับยายแอนเต็มที่นะ
ดูกำลังดูสินค้าหมายเลขหนึ่งง่วงนะครับแต่ก็สู้สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับพี่จินนี่เออ พี่จินนี่นี่กดแล้วนะครับเดี๋ยวลองทานแล้วฝากรีวิวด้วยนะครับว่าเป็นเช่นไรบ้างนะ
มาแซ่บก็แบบ
ปักหมุดให้เลยนี่ไป
มาหมด
ห้าสิบบ้านไปถุงเล็กถุงใหญ่ลองสั่งกันไปทานดูนะ แต่ผมผมว่าถุงใหญ่อะคุ้มห้ากิโลอะคุ้ม ต้องทำให้ได้เหมือนพี่แพรรี่ครับใช่ครับต้องทำให้ได้สาธุ
เอาเอาพี่แพรรี่เป็นไอดอล
ไอ้เดี๋ยว
เพียง <laughs>
ต้องใช้
ต้องใช้
เวทมนต์
ทำไมแพงจัง
โอมจงเสกคาถาดู
ทำไมแพงจังเออแต่ฟอก็เออมันก็ว่าฟอก็ว่าแพงแหละมันบวกค่าส่งเนาะพี่เนาะ ห้าโลสามเจ็ดเก้ามันบวกค่าส่งไงครับ หน้าเหมือนแฟนพี่แพรรี่เลย มีคนถามว่า พี่มันบวกค่าส่งครับมันมันบวกค่าส่งไปอ่ะจริงๆผมขายแค่สองเก้าเก้าครับมันบวกค่าส่งไปมันเลยเป็นเท่านี้ มันเลยเป็นพารานี้อะครับจริงๆผมไม่ได้อยากขายแพงแต่พี่ไปสั่งทางแอปฟ้าได้นะ
เพราะว่า
แอปฟ้าจะราคาจะลงกว่านี้
แขก
ไปสั่งทางแอปฟ้าได้เลยค่าส่งมันจะน้อยกว่านี้ครับแต่อันนี้มันต่อต่อครับมันหักนู่นหักนี่ด้วยผมต้องใส่เท่านี้อะครับพี่
แล้วเออ แล้วก็สาธุ ถ้าเขาเนี่ย
แต่พี่สามารถเลือกซื้อได้นะผมก็
เราก็พิมพ์เป็นพิมพ์ได้เป็นพิมพ์ด้วย
เข้าใจแหละว่ามันแพงมันมันก็
สติกเกอร์ด้วย
ฟอก็ว่ามันแพงอยู่ถ้ามันบวกค่าส่งบวกอะไรอย่างเงี้ยพี่ อืม
ต้องปิดประตูด้วย
สู้ๆครับขอบคุณมากครับพี่ บูลล่อนบูลล่อนเนาะพี่เนาะเข้าใจกันเนาะ ไม่ต้องดราม่าเนาะ เออ ช่วยกันช่วยกันมาอ่ะใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะใครสนใจกดตะกร้าได้เลยนะครับ ฟอร์ดพูดแรงไม่เป็นหรอกพูดแรงเหมือนพี่แพรรี่ไม่เป็นหรอก <laughs> ทุกอย่างของทุกอย่างมันมีต้นทุนครับ
ถูกต้องค่ะ
ใช่ของทุกอย่างมันมีต้นทุน
แค่ถุงก็ใบละสองบาทแล้วค่ะ
ใช่แค่ถุงสติกเกอร์อีกกล่องอีกนะ พี่ต้องเข้าใจผมนะ ผมต้องแบบเออเลี้ยงเมียเลี้ยงอะไร
ไม่ใช่แล้ว
เมียกินเยอะกินอะไรเงี้ยเออต้องเข้าใจครับ เออครับผมเป็นพ่อค้าต้องพูดเพราะๆเออเห็นไหมล่ะพี่ต้องกดแล้วแหละกดลองไปทานดูหน่อยมาอุดหนุนกันหน่อยมา เออแล้วไม่ต้องด่ากันไม่ต้องอะไรกันนะ เราแบบฟอร์ดฟอร์ดด่าไม่เป็นเนาะเออใช่ครับอันนี้รวมค่าส่งแล้วนะครับพี่ สามเจ็ดเก้าเนี่ยมันรวมค่าส่งแล้วครับของผมเนี่ยรวมค่าส่งแล้ว มันเลยประมาณเท่านี้ครับ
ของฟอร์ดเป็นบรรลุแท้นะคะ
ใช่อ่าปักตะกร้าให้แล้วนะมา กดได้กดได้เลยกดได้เลยสวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังดูสินค้าหมายเลขสองเลือกกดได้เลยครับพี่มีสองตะกร้าหรือว่าใครกดได้ราคาน้อยกว่านี้มีไหม มีได้น้อยกว่านี้ไหม
ไม่มีสอง
นี่นี่ สวัสดีครับแม่อ้อยสวัสดีครับช่วงนี้ไม่มีคูปองฟรีอะไรอ่ะไปละเมิดอะไรอีกอ่ะ ไม่มีนะ อ๋อ โอมเคาะใจให้เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณมากครับ เอาเมื่อกี้มันเป็นไรวะ กล้องกลับด้านเหรอ เกี่ยวไหมครับเกี่ยวไหม เกี่ยวไหมครับกล้องกลับด้านมันเกี่ยวไหม เกี่ยวเหรอ ไม่หรอกมั้ง เดี๋ยวฟอร์ดจะงงอีก อ่าทุกคนกดตะกร้าได้เลยนะครับอ่าขออีก อ่าขออีกสักห้าบ้านแล้วกันมาขออีกสักห้าบ้านขออีกสักห้าบ้านมา
ลดลดแล้ว
ขออีกสักห้าบ้านเออช่วยกันนะ ขออีกสักห้าบ้านแล้วกันอ่ะอีกแปดบ้านแล้วกันอีกแปดบ้านมา อีกแปดบ้านนะทุกคนขออีกแปดบ้านพอ
เอาอีกสิบบ้าน
เออไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวเอ้ยมาอีกแล้วหนึ่งบ้านนะคะโอ้ยสาธุสาธุใครกดวันนี้ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะครับขอให้รวยๆเฮงๆปังๆสามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับมีหลายขนาดหลายราคานะครับ กดตะกร้าได้เลยนะ เออ ขอหนึ่งบ้านอะคนละหนึ่งบ้านหนึ่งบ้าน อุดหนุนกันหน่อยนะ เออมาแล้วมาแล้ว ขอสักนิดหนึ่งแล้วกัน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออไม่น่าเกี่ยวนะครับ กดได้เลยนะครับกดได้เลยนะอุ้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้คิดว่าเป็นไรสั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับพี่น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยขอบคุณที่อุดหนุนนะครับอ่ะกดตะกร้าเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเออ
ยังอย่าเปิดเล่นไฟโต
กดตะกร้าเพื่อสั่งของเลย นะครับกดตะกร้าช่วยกันนะ
กดตะกร้าเพื่อ
คุณยายหลงเลยทีนี้เออ มันจัด flash sale จัดอะไรยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปหาทำหาอะไรอย่างนี้ก่อนจะลูกค้าให้แบบ สิบนาทีกดหนีอะไรเงี้ย เออเดี๋ยวเราไปหาลองทำถ้าไม่ไลฟ์ ซื้อข้าว อะไรนะครับ
ถ้าไม่ไลค์ก็กดกดตะกร้าเหมือนเดิม
มากิน
อะไรนะ ไม่เข้าใจ
ถ้าไม่ซื้อในไลฟ์อย่างนี้หรือเปล่า
ถ้า ไม่เข้าใจโอเคไม่เป็นไรผ่านไปก่อน
มาขับกันเลย
คุณแปมมาช่วยน้องขายเลยค่ะนี่แปมกำลังแพ็คข้าวอยู่ครับพี่แปมกำลังแพ็คข้าวอยู่เลย กดตะกร้าได้เลยนะครับกดตะกร้าได้เลยนะ ยี่ห้ออ๋อนี่เหรออันนี้เหรออันนี้เหรอครับ ยี่ห้อนี้เหรอ ยี่ห้อข้าวมั้งนี้แหละครับ อืมเดี๋ยวปักอันนี้ให้เลยบอกเลยว่าถุงใหญ่อะคุ้มถุงใหญ่อะซื้อไปยังไงก็คุ้มจริงๆอ่ะขอเจ็ดบ้านทุกคนขอเจ็ดบ้านนะ ขออีกเจ็ดบ้านช่วยกันช่วยกันขออีกเจ็ดบ้านนะครับขออีกเจ็ดบ้านกดในตอตอไปแล้วขอบคุณมากครับพี่สุน่ารักมากเลย อ่ามา ช่วยกันช่วยกันลองซื้อไปทานครับพี่จริงๆเป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะครับ เขาถามยี่ห้ออะไรข้าวหอมมะลิหล่อแท้ครับนี่เห็นไหม นี่ ข้าวหอมมะลิหล่อแท้นี่นี่
กินแล้วหล่อแน่
โอ้ยมาแล้วมาอีกหนึ่งบ้านแล้วขอบคุณมากครับ
ๆกินแล้วหล่อ
โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากใครกดเนี่ยขอให้แบบเฮงๆปังๆ
สรุปว่า
ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ ถ้าไม่ซื้อในไลฟ์จะซื้อได้ที่ไหนช่วยตอบอ๋อแอปฟ้าได้เลยครับแอปฟ้าฟอร์ดประกรณ์ได้เลยนะครับ เออ กดแอปฟ้าก็ได้พี่เราสามารถเลือกได้ครับเราเป็นลูกค้าเราสามารถเลือกได้นะ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนเปิดเพลง อยากฟังเพลงอะไรบอกได้เลยนะครับ
นี่แบบมาช่วยน้องขายแล้ว
ห้ากิโลสองถุงในแอปฟ้าได้ครับได้เลยได้เลย สั่งได้เลยนะครับขอบคุณที่อุดหนุนด้วยนะครับทุกคนกดจอเอ้ยข้อจอเข้าใจให้ผมก็ดีใจแล้วครับ
หลังยาย
เออมาแล้วมาแล้ว
มีแต่พันลูกเลยค่ะ
energy energy เออ กดได้พี่เอาพูดตรงๆนะห้ากิโลคุ้มนะพี่
เดินไปข้างหลังยาย
พี่ลองสั่งไปทานก่อนแล้วมันจะแบบเออแล้วพี่ลองเข้าไปดูในห้างนะบางทีอ่ะเท่านี้ แพงกว่านี้อีกนะ จริงๆอยากอุดหนุนน้องฟอร์ด
อุดหนุน
แต่ข้าวกำลังเกี่ยวโอ้ได้ครับเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จค่อยมาทานก็ได้ ซื้อไปทานก็ได้นะครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเดี๋ยวคอยซื้อไปก็ได้เออ
ไม่รู้รู้
ไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากี่ครั้งหรือกี่ครั้ง โอเคครับได้ครับไม่พูดแบบอื่น
ยังไม่ครบห้าสิบเลยร้องเพลง
ถึงได้แล้วคะ
เออยังไม่ครบห้าสิบเลยร้องเพลงแล้ว
อย่าเพิ่งร้องสิ
ไปช่วยกันต้องได้ห้าสิบบ้านพี่กดหนึ่งร้อยเอ้ยตะกร้าเล็กก็ได้ กดตะกร้าเล็กก็ได้ บริการส่งถึงบ้านถึงบ้านเลยพี่ถึงบ้านเลย
ถึงหน้าบ้านเลย
ถึงหน้าบ้านเลย
ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ
นี่เห็นไหมล่ะเขาแบบทีมงานเขาบิ้วกันดีมากเลย น่ารักมากกรุงเทพกี่วันถึงคะผมส่งพรุ่งนี้น่าจะประมาณสองวันถึงครับ ไม่เกินนี้เลย เดี๋ยวผมพรุ่งนี้จะทำคอนเทนต์หุงข้าวให้ดูด้วยเออหุยมาอีกแล้วหนึ่งบ้าน มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้โอ้อย่างน้อยผมว่าวันหนึ่งผมก็ขายได้สิบสี่บ้านแล้วอะอ่า
นี่คอนเทนต์หุงข้าวในเตาถ่าน
สี่บ้านแล้ว พ่อค้าต้องมาส่งเองโอ้โหแม่จ้อไหนฟิล์มวะ ฟิล์มมาดูแม่จ้อเร็ว เนี่ยคนนี้แหละแม่จ้อที่เป็นดารา รู้จักไหมแบบรู้จักแม่จ้อไหม
ปอต้อง
ของดีของดีจริงๆไม่งั้นผมไม่กล้าขายเท่านี้หรอกอืม
ปอต้องคอนเทนต์หุงเตาถ่านนะของ
ขอบคุณมากครับอะไรนะหุงเตาถ่านใช่ไหม
คอนเทนต์หุงเตาอะไรนะ
ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แปมหุง
อุ้ยพี่ตะโก้ขอบคุณมากครับพี่ตะโก้
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แปมหุงให้ดูเลยเตาถ่าน
สองกระสอบมาส่งที่ชนไหม
ไม่แต่ ต้องหุงเตาถ่านอะไรนะเอาเอาถ่านต้นหน้านะ
โอ้เจ็บหูเลย
ต้องเตาถ่านนะห้ามไฟฟ้านะ
โดนหู
เอาเอาแบบแบบบรรยากาศ
ต้องเตาถ่านนะคะ
บรรยากาศท้องทุ่งเลยใช่ไหมเออ
ใช่มันจะต้องหอมกรุ่น
นิดหนึ่งครับง่วงนิดหนึ่งแต่ไหวสู้ไหว อะไรนะมีคนเอ่อพี่ตุ่นบอกว่าห้ากิโลไปส่งได้ไหมที่ชลบุรี ค่ารถครับมาเออเดี๋ยวไปส่งให้ได้เลย
เดี๋ยวขอค่ารถเดี๋ยวไปส่งให้เลย
อ่าขอค่ารถ นิดเดียวพอมา
ครับ
อุ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมา
สามถุงกับใช้ข้าวทุกวัน
ห้ากิโลก
นี่ วิวสวยมาก
รัมสองถุงค่ะพรุ่งนี้โอนโอเคได้ครับได้เลย เดี๋ยวให้แอดมินจัดการให้นะครับพี่
แอดมินคนสวยของเราค่ะ
กดสั่งตะกร้าได้กดตะกร้าได้เลยนะครับไม่ใช่ห้าโลพิมพ์สองกระสอบนะเอาเหรอครับสองกระสอบแล้วแปม สองกระสอบส่ง ชลบุรีค่ารถประมาณแปดพัน <laughs> ค่ารถประมาณ แปดพัน นะครับหวัดดีคุณกิติพลผิวจันทร์ด้วยนะครับกดตะกร้าเอ่อสั่งข้าวสารมาให้แม่ทานได้นะครับกิติพลเออ ลองกดดูก่อนลองกดดูก่อน ชวนพี่แพดดี้ พี เค ค่ะจะช่วยขายได้ไหม พี เค มันปักตะกร้าไม่ได้นะครับ พี เค มันปักตะกร้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเราไลฟ์ไปเรื่อยๆนะครับไลฟ์ไปเรื่อยเนี่ยพี่พี่ที่ไลฟ์ไปเรื่อยยังขายได้เลย
ไปเรื่อยๆห้าสิบบ้าน
เออ ไลฟ์ไปเรื่อยเราขอห้าสิบบ้านนะครับวันนี้ถ้าได้ห้าสิบบ้านนะครับเราจะแบบกินข้าวให้ดู
โชว์โชว์กินข้าวให้ดู
<laughs> เออเราจะหุงข้าวกินให้ดูเลยนะครับ ไลฟ์ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้เองสวัสดีครับพี่แอนพี่แอนกดตะกร้าหรือยัง มาเองไหมคะเออ
ยังม้วนผ้าอยู่เลย
มาเองไหมคะ มากดตะกร้าได้เลยนะครับอร่อยนะครับเป็นข้าวหอมมะลิแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับระหว่างรอสบู่สองเดือนสั่งข้าวไปทานได้ก่อนนะครับเออ
ทานข้าวเราสบู่
ทานข้าวรอสบู่ได้นะครับทานข้าวรอสบู่ได้เออ สามารถเลือกได้เลยนะครับอยากได้แบบไหนสามารถสั่งได้เลยนะครับแต่ถุงใหญ่คุ้มนะครับบอกเลยว่าถุงใหญ่คุ้มถุงใหญ่มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันหนักอ่ะ
ก็วันนั้นอ้อมไปเอากุญแจ
โอ้
ที่ไหน
ขอเสียงใหม่สิก่อน
โอ้
เราดูกัน
โอมออกไลฟ์โอเคครับน้องโอมเดี๋ยวไว้เจอกันครับน้องโอม วันไหนหุงข้าวทอดปลาอินทรีด้วยได้พรุ่งนี้เออเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาปลาอินทรีมารีวิวด้วยเลย ปลายทางไหมคะไม่มีครับปลายทางผมว่าเดี๋ยวของมันเสีย มันไม่เสียหรอกแต่ว่า มันจะข้าวมันไม่เสียหรอกแต่ว่ามันจะเสียของเพราะว่า ไปแล้วกลัวแบบเขาไม่รับอ่ะ แล้วของมันตีกลับมาอย่างเงี้ยอืม มันแบบบ่ได้อ่ะครับ
บ่ได้เลย
นั่นแหละ
เป็นอย่างที่บ่ได้
อู้ตอนนี้ได้สิบห้าบ้านแล้ว
เย้
สิบห้าบ้านแล้วสิบห้าบ้านแล้วมา
ขอบคุณค่ะ
ขออีกแค่อ่ะขออีกสิบห้าบ้านพอขออีกสิบห้าบ้านพอมาอุ้ยแล้วหนักมากนะห้ากิโลคิดว่าเบานะ
ห้ากิโลคุ้มกินได้
อินอยู่
เฮ้ย
นาน
ไม่มีเลยว่า ก็คือฉัน
กดตะกร้าได้เลยนะครับทุกคน ไม่มีปลายทางนะครับไม่มีปลายทางนะ จริงซื้อของให้แบบตัวเองกินแบบสุขภาพดีอ่ะยังไงดูแลตัวเองก็ดีสุดๆเลย เชื่อฟอร์ด คุ้ม ขออีกสิบห้าบ้านแล้วกันมา เป็นข้าวใหม่เหรอคะใช่ครับข้าวปีเอ่อข้าว
ข้าวของข้าวปี
ข้าวปีหกเจ็ดทับหกแปดครับอืม
ข้าวถ้าข้าวใหม่
ข้าวใหม่
เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง
อืมอีกประมาณสี่ห้าวัน
ไม่นาน
แต่อันนี้ก็ข้าวใหม่แหละ ปีหกเจ็ดหกแปดหกเจ็ดทับหกแปด
ค่ะ เพราะว่า
งานกฐินเมื่อวานสนุกไหมมากสนุกมากคือฟอร์ดเก็บกดไงฟอร์ดไม่ได้แบบ
สนุกมากค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้บวชเอ้ยไม่ได้บวชไม่ได้เต้นตอนงานบวชไงฟอร์ดก็เลยแบบเออจัดนิดนึงแล้วยายแกแบบดีใจหน้าแกอิ่มบุญมากเมื่อวาน
อิ่มบุญ อิ่ม อิ่มบุญกันครับ
ใช่หน้าแกแบบอิ่มบุญแล้ว
ขอได้แจ้งยอดกฐิน
ใช่ครับหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทครับมันรวมค่าส่งนะพี่มันรวมค่าส่งปกติผมขายแค่หกเก้านะ ปกติผมขายแค่หกเก้าแต่มันบวกค่าส่ง พอไปดูแล้วมันคิดค่าคอมค่าอะไรอีกโอ้ฟอร์ดเสียไปประมาณห้าสิบบาทฟอร์ดก็ขาดทุนเนาะพี่ฟอร์ดก็เลยคิดว่าเออเอามาไลฟ์แบบนี้ดีกว่าใส่ค่าส่งไปให้เรียบร้อยเลยให้มันให้มันจบเลย เราจะได้ไม่ต้องขาดทุนขาดอะไรอีกทีเนาะเพราะว่าการที่เราจะมาไลฟ์แบบนี้ยังไงเราก็ต้องแบบเออ ให้มันได้กำไรหน่อยไม่ใช่แบบพอหักไปหักอะไรมาพอมารู้ที่หลังอีกเอ้ยมันขาดทุนมันก็ไม่ได้ตอนที่ สามเจ็ดเก้ารวมส่งเหรอคะใช่ครับผมรวมส่งนะ
ห้ากิโล
ผมรวมส่ง รวมส่งครับรวมส่งแต่คุ้มนะครับคุ้ม
เฮ้ย ออกมานี่
กินได้นานเลย ไม่มีเธอ เดี๋ยวรอลูกจ่ายตังค์ไม่เป็นโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ อ่ากดตะกร้าได้เลยนะอ่าขออีกคนละหนึ่งบ้านแล้วกันมาช่วยกันช่วยกัน อันเล็กก็มีนะครับอันใหญ่ก็มีนะครับอันนี้ห้ากิโลนะครับพี่ดูดิห้ากิโลคุ้มมาก เนี่ย ห้ากิโลคุ้มมากแต่ค่านี้ก็ตกไปตั้งแพงแล้วเนี่ย ค่านี้ตกไปก็ตั้งแพงแล้ว
ใช่
ดูสินค้าหมายเลขหนึ่งกดตะกร้าได้เลยนะทุกคน เนี่ยแล้วทุกคนคิดดูถ้าฟอร์ดจะเอาของไปไลฟ์อ่ะ การที่จะเอาของไปไลฟ์รอบหนึ่งอ่ะอู้ ต้องแบกไปแบบนี้ <laughs> ปกติไฟซีมันก็ไม่หนักขนาดนี้ถูกปะแต่เวลาขนไปอ่ะเวลาการจะนั่งไลฟ์รอบหนึ่งอ่ะโอ้นี่นะครับทุกคนข้าวสาร จังสี่เลย หนึ่งหนึ่งเก้ากี่กิโลครับจริงๆอ่ะผมขายหกเก้านะมันรวมส่งนะครับเป็นหนึ่งหนึ่งเก้า ก็หนึ่งกิโลครับผม สั่งได้เลยนะครับกดตะกร้าได้เลยนะ อืมตอนนี้ออเดอร์นิ่งนะครับออเดอร์นิ่ง